มาค่ะน้องๆค่ะ ลองทำอีกละ ลองทำอีกละลาวพัฒนา ว่าจะปังไหม ลองดูเข้าสิ ถ้าปังก็ดีเนาะ จะได้ทำต่อ โอ้ยตายลองทำลองทำลองทำ ดูดูว่าจะเข้าไหม จะเข้าไหม สามตัวให้น้องๆจับเองนะคะ ก็รู้แล้วว่าทำยังไงเนาะ เนาะ สลับกันไปสลับกันมาเนี่ย เนี่ย ให้ได้สิบชุดนะ แต่น้อยกว่านั้นก็ได้ น้องๆเลือกเอาว่าจะเล่นตัวไหนดี ขอให้เข้าห้าตัวเลยนะน่ะ เนาะ ห้าตัวเลยเรียงไปเลยน่ะ โอ้คงสะใจน่าดูเลยถ้าเรียงนะ ถ้าได้เรียงนะ อืม เอาเอาเราเอา พรุ่งนี้ เราพัฒนาเอาจังจังเจ๋งๆเลยเรา เนาะ เนี่ย เพิ่งทำลองดูอีกนะ ว่าจะเข้าไหม ถ้าไม่เข้าก็คงยุติ ถ้าไม่เข้าก็เราไป ไปดูฮานอยรอบสุดท้ายแล้วกันเนาะ เพราะว่า เพราะว่าเขาจะไปทางนั้นมากกว่าเนาะ เขาจะต่อเนื่องไง เนาะ เนี่ยของพี่อะฮานอยก็เข้านะ ลาวพัฒนานะ เข้านะ ทุกงวดเลยพี่ว่านะ งวดที่แล้วพี่ตัดเก้าทิ้งเฉยๆ เก้ามาพี่ว่าเก้า เก้ามาหลายรอบแล้ว ก็เลยตัดเก้าทิ้ง ดันมาเก้าซะงั้น โอ้ยตายแล้ว โอเคค่ะน้องๆค่ะ ตามนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ เจอกัน เจอลาวพรุ่งนี้นะคะ เจอกันพรุ่งนี้ ไปเย่เย่กันพรุ่งนี้นะคะ พี่ยังเหลืออีก มั้งเนี่ย อีกรายการไหมเนี่ย จำไม่ได้ อ๋อ เหลือฮานอยมัดรวมเนาะ เหลือฮานอย เดี๋ยวทำ จะทำไว้เลย จะได้พักผ่อนเยอะๆ พรุ่งนี้ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ ขอให้โชคดีรวยๆปังทุกคนนะคะ